สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปพยากรณ์
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปพยากรณ์
เราก็มากันแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
รู้สึกมันแสบหูขึ้นทุกทีนะ
กดแชร์ออกไป
รู้สึก ปวดโพรงจมูกจังเลย
เพียงคนละ 9,000
ท็อปร้อนไหม
ไม่ร้อนอาจารย์โอก็ปิดแอร์ไปเลยไป
ปิดแอร์นะ
กดแชร์ออกไปเซ่
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ดูไพ่ยิปซีข้อเดียวเรื่องเดียวนะคะถามด้วย คำถามเฉพาะเจาะจงหนึ่งคำถามนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาแต่อย่าถามสองพยางค์การงาน อย่าถามสองพยางค์การเงิน อย่าถามสามพยางค์สุขภาพนะคะ ต่อด้วยเป็นอย่างไรบ้างคะเหมือนกันนะคะอย่าถามนะคะให้ถามเฉพาะเจาะจงไปเลยคำถามคืออะไรนะคะปัญหาคืออะไร ถามเฉพาะเจาะจงเข้าเรื่องเลยนะคะ
กดแชร์ออกไป
เข้าใจใช่ไหมอย่างมีปัญหาการเงินอย่างเงี้ยถามว่าอะไรถึงจะทำ อย่างเช่น
จะมีเงินเข้ามาไหม นะ
แล้วดูภายใน3วันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นค่ะ
เริ่มการถามกันได้
สงสัยวันนี้จะต้องกินยาแก้ปวดแล้ว
เพียงคนละ
ปวดท้องจมูก
9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ค่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อน เป็นค่าครูนะคะแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
มาแล้วค่ะแชร์แล้วค่ะพี่สี่58 ปี ภายในอาทิตย์หน้าค่ะอาจารย์ทอม
เราดูแค่3วันนี้
จะได้เงินเข้ามา 3,000 บาทไหมคะขอบคุณมากค่ะ
ภายในอาทิตย์หน้าเอาดูแค่ว่าเอาเป็นว่า3วันนี้
ดู 3 วันนี้ว่าจะมีเงินเข้ามา 3,000 ไหมนะคะ
มีเข้ามานะ
ได้ เงิน 3,000 นะคะจะมีเงินเข้ามา 3,000 นะคะ เอ๊ะทำไมหน้ามันกระตุกไปหมดแล้วอะ ตัวตุกมาดูดิ
ไม่นี่
นี่ไงนี่ไง
อ๋อกระตุกกระตุกอ่อนๆอ่อนๆเห็นแล้วอะไรไงอะ
เนี่ย มันไม่รู้เป็นไรอยู่ๆก็กระตุกขึ้นมา อุตส่าห์บอกหมอว่า กระตุกข้างละครั้งเองที่ผ่านมาเดือนหนึ่งวันนี้กระตุกนานหลายๆครั้ง อ๋อรู้ละ โอ้เกร็งหน้าเกร็งหน้าเกร็งตา เพราะอะไรรู้วะ
อะไรเงี้ย
มาค่ะ ใครอยากจะถามอีกเชิญนะคะ เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูพอนะคะ แล้วค่อยพิมพ์ แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ดูด้วยไพ่ยิปซีข้อเดียวเฉพาะเจาะจงนะคะ อย่าถามสองพยางค์การงานอย่าถามสองพยางค์การเงิน อย่าถามสามพยางค์สุขภาพอย่างนี้นะคะ ถามมาเลยว่ามีปัญหาอะไรนะคะเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา แต่อย่าถาม ให้ถามเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะว่าปัญหาคืออะไร มีคนเข้ามาดูเยอะแต่ทำไมคนถามน้อยจังคะ กำลังพิมพ์อยู่ใช่ไหม มานะถามกันไว้เยอะดีจะได้สนุกสนุก
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
ทอมเมื่อคืนนี้โอ้สระผมใช่ไหม
อืม
เมื่อคืนนะ
อืม
ก่อนนอนนะ
ใช่
เอ๊2 3 4 5 5ก็ไม่ดีนะ ใช่ไหม5ก็ไม่ดีนะ ตุ๊กแกร้อง
เอามาแล้ว27ไม่มีผู้แชร์ด้วย ต้องมีผู้แชร์เซ่
เมื่อกี้ใช่ไหม5ใช่ไหม
ใช่
เสนียดจันไรโรคภัยต่างๆนานา รีบไล่ไปให้พ้นจากบ้าน โบราณว่าไม่ดีนะตุ๊กแกร้อง5 ครั้ง โบราณว่าไม่ดีอย่างมากจริงไหม จะเกิดเรื่องไม่คาดฝันกับคนในบ้าน
ไม่มีผู้แชร์นะ ต้องมีผู้แชร์นะครับนะถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ในการถามไปเองโดยอัตโนมัตินะ
เมื่อวันก่อนนะมัน4 ครั้งใช่ป่ะแล้วมันบอกว่า จะในคนในบ้านมีการทะเลาะกัน มาค่ะใครบ้างไหนดูดิ ไม่มีผู้แชร์เลยเหรอเนี่ยอาจารย์ท็อป
เขามาถามแบบไม่มีผู้แชร์ไงเอาเราก็ทำกดแชร์ให้เขาดูกัน ถ้าไม่มีข้างหลังรูปคนกับลูกศรด้านหลังนี่ถือว่าสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะผมทำให้ดูแล้วนะ
พิมพ์ให้ถูกต้องนะคะอย่ารีบ ตามกติกาต้องแชร์ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
ไม่มีผู้แชร์นะ ไม่มีผู้แชร์นะดูลูกศรคนลูกศรด้านหลัง
แชร์แล้วคอนเนส 37ความรักจะมีความรักครั้งใหม่ไหมคะ ความรักขอสถานะด้วยนะคะโสดแต่งงานหรือมีแฟนแล้วคะ
หรือเป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน ทุกวันนี้มันมีหลายสถานะเป็นเด็กเสียเด็กรับรอง
มาค่ะ แชร์แล้วค่ะคนที่คบกันอยู่เขา อยู่ดีเขาเงียบไปเขามีคนใหม่หรือเปล่าครับ
ไม่ดูครับนะ
ทำงานอยู่คนละที่ครับผมเนี่ยเขามีคนใหม่หรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดดูไปจริงๆนี่หมอดูเสียหายนะคะ ขึ้นผู้แชร์ไหมคะไม่ขึ้นค่ะ
มันไม่ขึ้น ดูไม่ยากของผู้แชร์มันเป็นรูปคนและลูกศร
เอ๊ะวันนี้มีเหลือคน ไม่แชร์มาถามเนาะแปลก
ใช่มีแต่คนไม่แชร์มาก็เลยไม่ตอบซะดีกว่าอย่างนั้นนะ เอาได้เวลากินยาแล้ว
มีคนแรก แชร์คนเดียว
คนอื่นไม่แชร์ถือสละสิทธิ์ไปเองด้วยอัตโนมัตินะไปแล้วออกกันหมดแล้ว นะคนไม่แชร์ออกให้หมดนะ ไม่ถาม
ทำไมเลือกที่จะออกไปแทนที่จะไปแชร์ล่ะคะ
กลัวสิกลัวไงกลัว
แชร์สาธารณะอะ
คือมันแชร์ลำบากเข้าใจป่ะกูกลัว
ตังไม่เสียสักบาทเดียว น้ำมันด่างในรสชาติสุดยอดจริงนะ
น้ำด่างมันดีอย่างหนึ่งมันทำให้ร่างกายไม่เป็นพิษ ทำให้เชื้อโรคตาย
มาค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ
มาครับแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์พอแล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะถามหนึ่งข้อเฉพาะเจาะจงนะคะอย่าถามสองพยางค์นะคะการงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษา พออากาศอุ่นขึ้นมันก็หายปวดเลยนะเนี่ย จมูก
เร็วเซ
คนเกิดเป็นมนุษย์แล้วมีโรคเยอะนี่มันมีกรรมเยอะจริงๆนะ สู้คนที่สุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคไม่ได้
เร็วเซ มาแล้ววงใหญ่เนื้อหนา
ใครคนเดิมปะใครอะ ชื่ออะไร คนเดิมเขามีมาเพิ่มแล้วไปเอามามั่งดีไหม
นี่ถามอะไรยาวเหยียดเนี่ยนะ
มาแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะดา38หนูกับสามีทะเลาะกันแรงมากตอนนี้เขาบล็อกเบอร์หนู เราจะเลิกกันขาดไหมคะไม่ได้คุยกัน25วันแล้วค่ะ คราวนี้คุณอยากจะเลิกจริงๆเหรอ หรือว่าคุณอยากจะคืนดีคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราจะไม่ตอบว่าเลิกกันไหมนะ เราจะตอบว่าเลิกจะได้กลับมาคืนดีกันหรือเปล่านะคะถ้าเกิดถามว่าจะได้กลับมาคืนดีกันนะถึงจะตอบให้ เพราะว่าเราไม่สามารถดูให้คนเลิกกันได้อะนะคะ ถ้าปรับคำถามหน่อยว่า ปรับคำถามหน่อยว่า
อ่ะนี่เขามาแล้วนะคำถามเขา
อยากคืนดีค่ะมาคืนดีกันไหม
ดูนะ3 วันนี้เขาคิดยังไงนะ ต้องคุยกันก่อนครับ
คืนดีได้ค่ะคุยกันได้รู้เรื่องดีนะคะ ต้องคุยกันก่อนจริงๆอย่างที่อาจารย์ท็อปบอก ไพ่บอกจะได้คุยกันต่อนะคะ จะมีการคุยกันแหละ จะได้คุยกันต่อ บางทีไพ่ใบนี้มันจะแปลว่า เป็นเพื่อนก็ได้นะ แต่เอาใจช่วยว่าขอให้ได้กลับไปคุยกันก็แล้วกันนะเพราะว่าไพ่ใบนี้ก็คือการคุยได้เหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าทาแป้งอันเนี้ยหน้ามันม่วงมากเลยอะ ออกเวทีไอเนี่ยออกกล้องอะ หรือว่าเป็นเพราะว่าทาปัดแก้ม ขอบคุณจ้า โอ้มองไม่ค่อยชัดเลยอะอันเนี้ย
กดแชร์ออกไปเซ่
ทำไมมันมืดมืดอะ
กดแชร์ออกไป
ดูดิดูอันนี้ดูอันนี้นะ
อะไร
ดูอันนี้หน่อยดูอันนี้หน่อย หน้าโอ้มันม่วงหรือเปล่า หน้าโอ้ม่วงไหมอ่ะดูหน้า
เนี่ยก็ดูดิเนี่ย
เดี๋ยวดูชัดๆก่อน มาดูดิ ม่วงไหม
มีคนมาถามแล้วอ่ะฮะ อย่าใช้มันเลยนั่นม่วง
โอ50กับคนชื่ออ้นจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมครับ พัฒนาไหม
มันยากครับ
มันมีความหึงหวงเกิดขึ้น
3 วันนี้มัน 3วันนี้มันยังยากครับพูดจริงๆ กดแชร์ออกไปแซ่ เหลือเวลาอีก8 นาที เร็ว
กับคนที่เราชอบอะนะไม่ว่าเขาจะชอบเรากลับหรือเปล่าอะ เวลาคนที่เราชอบอะ ไม่ว่าจะข้างเดียวหรือว่าทั้งสองฝ่ายอะนะ แค่เขาไปคุยกับ เพศตรงข้ามที่แบบดูสนิทสนมดูแบบยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะแค่นี้เราก็หึงละ โอ้เป็นอย่างนั้นนะไม่รู้คนอื่นเป็นป่ะนะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว ชื่อเล่น อายุคำถาม
สำหรับคนที่เป็นเพื่อนกันแล้วกดไลค์กดแชร์พอแล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์ต่อไปคนละ 9,999 แชร์
กวนเหรอ คุณโอค่ะ ถามอีกแล้วเหรอ
เราดูแค่หนึ่งคำถามนะ
ฐานะการเงินจะดีขึ้นไหมครับ เจอแต่ปัญหาครับ อย่าดูดวงส่วนตัวไหมคะทักแชทมาได้มีค่าครู
คือ
ขอพร้อมโอนก่อนดูได้
หนึ่งไลฟ์สดเราดูแค่หนึ่งคำถาม
ดูได้อย่างละเอียดถามไม่อั้นนะคะ
หนึ่งไลฟ์สดเราดูแค่หนึ่งคำถาม แต่เราบอกว่าฐานะการเงินถ้าอยากดีแนะนำนะให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาวหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรชโยเวรโคนายัง
เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามา
พุทธสสวาโหมส
สมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
ไปสวดซะนะผมแนะนำ
อีกบทอีกบทนะชาลีติชิมพาลีจมหาเทโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามา
โภคะมามา
มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม
นะ ไปสวดซะแนะนำมันไม่ใช่ว่าผมไปแนะนำคนอื่นแล้วผมไม่สวดนะผมแนะนำคนอื่นผมก็สวดเหมือนกันตัวผมเองผมก็ต้องสวดนะนี่เรื่องจริง
สวดมนต์มาติดกัน 2-3 วันละ
นะนะโมพุทธายะ
มีลาภเข้ามาด้วย
นะนะโม
แบงค์พันหน่อๆเลยมา
นะโมพุทธายะพาพุทธไตรรัตนญาณ
มณีนพราสีสหัสสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสิวลีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ
สวด
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะอยากมีเพื่อนเป็นหมอดูแอดมาได้นะคะอาจารย์ก็อยากมีเพื่อนเป็นคนมาดูดวงเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีพื้นที่ว่างสำหรับการเป็นเพื่อนอยู่นะคะฉะนั้นเนี่ยใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนนะคะแล้วพิมพ์ชื่อแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนนะคะและพิมพ์
แชร์แล้วนะ
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ
เหลืออีก3 นาทีนะครับ เหลืออีก3 นาทีเศษๆ กดแชร์กันออกไปเพียงคนละ 9,900
เหลืออีก5 นาทีอาจารย์ท็อป
เอาละ
นาฬิกานั้นมันเร็วไป ดูในคอมมัน5นาที คือถ้าเกิดจะยึดหลักว่าเอาแบบว่าเวลาที่ถูกต้องเลยนะคือต้องเป็นเวลาในคอมพิวเตอร์หรือเวลาในมือถืออะ แท็บเล็ตหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะตั้งเป็นเวลา ท้องถิ่นมาให้เลย ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูนะคะแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ถามเรื่องอะไรได้บ้างการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาแต่อย่าถามสองพยางค์การงาน อย่าถามสองพยางค์การเงินความรักขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนแล้วนะคะ หรือ
เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนเป็นเด็กเสียเด็กรับรอง
ทำไมต้องบอกสถานะคะอาจารย์ท็อป
เพราะว่าไพ่ใบหนึ่งมันตีความได้หลายรูปแบบนะ
ใช่ ไพ่ใบหนึ่งเนี่ยโสด ก็อีกความหมายหนึ่งละมีแฟนก็อีกความหมายหนึ่งละสวัสดีค่ะคุณกุ มา กุ อะไรอ่ะ อาจารย์อ่านไม่ออกขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณสมพรเอาชื่อสมพรแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล
แชร์แล้ว
้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ขอให้หากอ่านผิดนะคะชื่อนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามคุณสมพร มีผู้แชร์แล้วนะคะสามารถถามได้นะคะเฉพาะเจาะจง1ข้อ1คำถามนะคะ อย่าถามซ้อนอย่าถามซ้ำนะคะ
เหลือไม่เกิน2 นาทีนะครับ
พร50 ปีค่ะ การงานที่ทำอยู่ตอนนี้จะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ ช่วงนี้มีคนชอบหาเรื่องมาให้ค่ะ นะคะสองคนซ้อนนะคะ มาคนแรกคุณพร50 ปี
สู้ได้ครับ สู้ได้และทำได้ด้วย
คุณต่อสู้อีกหน่อยนะคะ เขาบอกว่าคุณเป็นนักสู้ เป็นยอดนักสู้ มีความขยัน มีความต่อสู้กับอุปสรรคทั้งหลายต่างๆนานานะคะ แล้วคุณจะเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุด คือเขาบอกว่าให้คุณต่อสู้ไปให้ได้อะ ไพ่บอกว่าจะได้ไปต่อนะคะ จะได้ไปต่อด้วยความยากลำบากต้องสู้ค่ะ คุณมุ้ยอยากถามว่าเมื่อไหร่เราดู3 วันนะคะ จะมีโชคก้อนใหญ่บ้างคะ โชคก้อนใหญ่ค่ะท็อป3 วันนี้
ยังไม่มีครับ
มันมีแต่หนี้สินนะ
ให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยนะสัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหเตโพธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรเทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสา ทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร
อ่ะหมดเวลาพอดีท่านต้นเข้ามาค่ะ
ไปละท่านต้นเนี่ยหมด